สวัสดีจ้า Mona และก็ฟาเบี่ยน วันนี้เรามาอัปเดตกันนะคะ ดูนะคะ อันนี้ กำลัง ทำขึ้นมานะคะเรียกขัดมันแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเข้ามาดูเหยียบได้แล้วนะสเต็ปขึ้นมาได้แล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ออกไปนะคะ เห็นมุมมันจะเป็นแบบนี้ มันจะเห็นน้ำอย่างนี้นะคะ เวลานั่งกินข้าวตอนเย็นๆเราก็สามารถจะนั่งตรงนี้ได้นะคะหลังก็จะเป็น สวนนะคะ จัดสวนนะคะ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะกว้างหน่อยนะคะเอ๊ะ Mona อันนี้ห้องนี้ก็จะเป็นห้อง ไม่แน่นะ อาจจะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ เพราะว่าเราสามารถอาจจะเป็นห้องนอนได้ ตรงนี้ก็มีตู้เสื้อผ้าวางนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ออกไปนะคะนั่นโถส้วมนะคะ ว้าว มา ต่อที่ ฟาเบียน โอ้ยอันนี้ประตู จะเป็นประตูอย่างนี้นะคะ ไม้ไปเราจะพาไปทัวร์ เราจะพามาดูว่าเมื่อวานที่ขุดหลุมไว้เป็นอย่างไรบ้าง นะคะนะคะนะคะ เห็นไหม วันนี้โอ้วันนี้น้ำจะฟ้าขึ้นนะคะ อย่างที่โต้เต้บอกไว้ว่าน้ำมันจะใสขึ้นเรื่อยๆนะ ตามเมื่อวัน2-3 วันที่แล้วนี่ฝนมันตกหนัก โอ้บักห่านี่เจ็บด้วยนี่ ฮะ โอ้โหเห็นของฝากแล้ว สงสารอีหนิงเลย นึกในใจอีหนิงคงบ่นแล้วแหละ นะ ว่าอีแก่แฟรี่อ่ะส่งเหี้ยอะไรให้กูวะ แม่งเอ้ยผ้าหมอกผ้าไหมคุยหนอแตดขี้หีตุ๊กตอกตุ๊กตามาทำเหี้ยอะไร อะเม็ดมะลุมมาทำเหี้ยอะไรเปลี่ยนเป็นเงิน เงินสิคะ เงินเท่านั้นที่น็อกฮันดาบาทเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน เดี๋ยวบริเวณต่อนะคะ โอ้เมื่อวานนี้ดู อีสีแถกหีแถลกแล้วก็รู้สึก น่าสงสารเนาะ ไม่สงสารเลยสงสารตัวมันอะ ไม่อายบ้างหรือไงอีโออีสีเอ้ย อีสีแหมึงสิบ่อายเลยสะบอนบ่ อะดูน้ำนะคะอู้เนี่ย นี่ ร้อนๆนี่กระโดดตุ้มได้เลยนะลึกมาก อาจจะมี snake fish มา เราจะพาไป หาหน่อไม้กันนะคะ มาหาหน่อไม้ แล้วก็ใส่ ใบยะนาง เพื่อนๆชอบไหมคะ หน่อไม้ใส่ใบยะนาง อู้นี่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  เดี๋ยวเราต้องเอาปลีมันออกนะดูนะคะ ต้องปลีกล้วยออกเพราะว่ากล้วยมันจะได้ตึงลึง ป้าติโถอันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้า เนี่ย รอนะคะ เราจะพาไปบุกหาหน่อไม้ มันจะย้อนแสงเลยนะ อันนี้เราก็จะลงต้นไม้ในบริเวณนะคะ บริเวณรอบๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะมี Mona กับฟาเบียนนะคะ คอยคุ้มครองป้องภัย โอ้ Mona ฟาเบียนนี่กตัญญูจริงๆเลยเว้ย ฮะ ถ้าเป็น Mona ฟาเบียนลูกอีหนิงเนี่ย นอนถอกกระดออย่างเดียว นอนถอกขี้ติ้วหีอย่างเดียวได้นี่ บ่เฮ็ดหยังได้นี่สู อันนี้สับปะรดนะคะ เนี่ย สับปะรด สับปะรดอร่อยนะ ลูกมันจะเล็กๆ นี่สับปะรดนะคะ โอ้ ย้อนแสง ย้อนแสง อ่ะ ด้านนี้ ด้านนี้ ปะ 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 เดี๋ยวจะพามาดูหน่อไม้หน้าฝนดีกว่า อันนี้เงาะหลงฤดูนะคะ อันนี้ต้นเงาะ นี่บริเวณด้านหลัง ก็ไม่หลังนะ นู่น นู่น ปลายสวนอยู่ตรงนู้นนะคะ ก่อนขอบไอ้ต้นไม้ต้นนั้น นี่ค่ะ ไฮไลท์ ไฮไลท์ของเรื่อง นี่ กงกง จะรีบกลับทำไมเนี่ย โอ้ย ว่าจะเอาไปเยี่ยมไข้อยู่นี่ โอ้ย สูแทง เสี่ยวไปแทงหูด่างมึงอยู่นี่ มันคือเมือฟ้าวเมือแท้วะ เออ หามเงย อดตอนยอนตะตอนยอนกันเลยนะ เอา โอเค ไปละ